สมมุติว่าโลกนี้เหลือแค่ผู้หญิงสองชายหนึ่ง สวัสดีครับ นี่คือการผจญภัยของผมเอง คุณเคยคิดไหมครับว่าบนโลกนี้จะมีซอมบี้อยู่จริงๆนะ ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับพวกซอมบี้หมู ใช่เหรอ นี่หมูเป็นซอมบี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเคยคิดว่าซอมบี้นี่จะต้องเป็นคนซะอีก เพราะว่าสิ่งที่ผมเคยเห็นในหนัง มันก็มีแต่ซอมบี้ที่เป็นคนทั้งนั้นน่ะ คุณว่าไหม จะว่าไปมันก็โคตรน่ากลัวเลยนะ เฮ้ย ผมไม่อยากจะเข้าใกล้อ่ะ เห็นหัวโล้นๆแล้วผมรู้สึกคิดถึงลุงแซนดิสขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย หรือจะเป็นไอ้โล้นแก่นั่น ดูฟันมันพังงาบพังงาบ <laughs> จะว่าไปพูดถึงจุดกำเนิดของพวกปรสิตหรือว่าซอมบี้พวกนี้นะ มันก็เกิดจากเจ้าตัวนี้เลย มันคือตัวห่าอะไรวะนะ มันเหมือนพยาธิที่อยู่ในตูดผมสมัยเด็กแหละ แต่ว่าพยาธิมันต้องสีขาว นี่มันสี ก็ช่างมันเถอะ สุดท้ายแล้วมันก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะหืยแต่ละตัว จะว่าไปหน้าตาก็เหมือนลุงข้างบ้านผมกันนะเนี่ย แค่ไม่มีนาฬิกา เมื่อพวกมันตายแล้วเนี่ยมันก็สามารถรวมร่างกันได้ใหม่นะ ชิ้นส่วนต่างๆที่กระจัดกระจายกัน มันเอามาต่อกันได้ด้วยอ่ะดูดิ เดี๋ยว มันพองตัว อื้อหือเกิดมาเป็นอีกตัวหนึ่ง และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องโชว์ความเป็นชายชาตรี ก็คือการจะต้องพาสองสาวมีชีวิตรอดให้ได้น่ะ ผมก็ต้องกระโดดเพื่อส่งสัญญาณให้สองสาวตามผมมาน่ะ มาเลยเร็ว step เดิมของการเล่นเกม Minecraft คือการตัดไม้ทำลายป่า โลกร้อนเพราะผมนี่เอง <laughs> เมื่อผมได้ไม้มาแล้วผมก็ต้องทำ crafting table หรือว่าโต๊ะ craft ใครจะใช้ก็ใช้อะผมมุ่งหน้าเข้าสู่แลนด์มาร์ค ไม่ใช่ <laughs> ไปขุดหิน มันโคตรจะ basic ที่เราจะต้องตัดไม้เสร็จแล้วมาขุดหิน เพราะว่าหินมันจะเสริมสร้างสมรรถนะทางไม่ใช่ เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาวุธของเรา หรือว่าอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด ผมเห็นสองสาวเมื่อยมือเลยจะเอาขวานไปให้ อ่ะแจกขวาน คนละอันสองอัน อันที่จริงมีอันเดียวแต่ว่าแบ่งๆกันใช้ <laughs> และผมก็ต้องมาฟาร์มหินต่อ เพราะว่าโดนใช้ ปกติถ้าเราเล่นกับเพื่อนเพื่อนจะชอบใช้เราไปทำนู่นทำนี่ ขุดนู่นขุดนี่ เหมือนเราเป็นขี้ข้า บางทีผมก็เคยงงนะว่าต้นไม้มันลอยได้ไง แต่ก็ช่างมันเถอะ กฎฟิสิกส์ เฮ้ย กฎฟิสิกส์นี่ทิ้งไป ใช้ไม่ได้กับเกมนี้ อ่ะดูนี่ แปะ <laughs> ลอยได้ไงวะ เมื่อผมเห็นสองสาวกำลังช่วยกันขุด ผมเลยอยากจะฉุดเธอไปเข้าห้องน้ำ ผมหมายถึงไปอาบน้ำ เพราะว่ากลิ่นตัวจะแรงมาก ถ้าเราทำงานมาเหนื่อยๆเหงื่อมันออกนะ แดดก็โคตรร้อนเลย โอ้ยไม่ไหว และตอนนี้ผมกำลังหาพื้นที่ทำบ้านนะครับ หาทำเลดีๆ อาจจะแถวนี้ แถวนี้หรือตรงนี้เลย อืม ผมเป็นคนง่ายๆ แต่ไม่ง่ายกับทุกคนนะเรื่องความรัก การสร้างบ้านมันต้องมีชั้นมีเชิง มีเซิงกัน เอ้ยไม่ใช่ บันเทิงกันเลยคราวนี้ สร้างบ้านกันต่อเถอะ เดี๋ยวมันเลอะเทอะไปกว่านี้ การสร้างบ้านเราต้องมีโครงนะ โครงไก่ย่างหน้าปากซอยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ปัญญาอ่อน คนดูเหรอ เอาเปล่า กูเนี่ย แก้แก้แก้ แก้ผ้าเหรอ เอาเปล่า แก้โครงสร้าง อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อืม นาวนาว
เอาว่าอะไรเหรอคะพี่
ช่วยพี่สร้างบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าได้เลย
เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะมีซอมบี้มาแล้วมั้งเนี่ย ฟ้าครึ้มแล้ว เร็วๆรีบสร้าง
โอเคโอเค
คุณผู้ชมครับ คือตอนนี้เนี่ยผมจะต้องรีบสร้างบ้านนะครับ ไม่งั้นนี่ซอมบี้มันมาแน่ๆเลย พวกติดเชื้อทั้งหลายแหล่แพนกิน
ฮะอะไรคะ
ฝนตกแล้วรีบวางรั้วเลย
ได้เลย
เฮ้อใช้ผู้หญิงเก่งเนี่ยแหละครับชายชาตรี <laughs> แต่ผมก็ไม่เอาเปรียบผู้หญิงนะ เดี๋ยวผมจะมาดูให้กำลังใจ สู้ๆ เดี๋ยวเคลียร์หญ้าออกให้ <laughs> ใช้ผู้หญิงมันก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ตั้งแต่แรกผมก็ไม่ต้องทำหาอะไรแล้ว อุ๊ย ฝนตกอุ๊ย ฝนตก อืม ผมว่านะ ผมจะต้องหาอาหารแล้วแหละ ถ้างั้น เอ่อ เอา เข้ายังไงเนี่ย ทุบแม่มซะเลย ง้อหน่วยก้านดี นี่สี่กรรมกร สัญจรในยามวิกาล จักรยานล้อแตกปากบอกปะยี่สิบสี่ชั่วโมง จักรยานบ้าอะไรปะยี่สิบสี่ชั่วโมง ชั่วโมงเดียวก็น่าจะเสร็จแล้ว เหมือนกับแม่สาวน้อยคนนี้ทำรั้วแต่โคตรรั่วเลย รั้วบ้าเลยไม่มีประตู จะว่าไปแล้วผมหาเรื่องหมูสักหน่อยดีกว่า อืม ขอเนื้อหน่อย ตายให้เขาหน่อยได้ไหม เออ <laughs> เย็นนี้กินซากศพหมูศพแพะศพหมู ถึงตอนนี้แล้วผมก็ยังไม่เจอพวกปรสิตที่ทำให้สัตว์พวกนี้กลายพันธุ์เลย ผมยังกินเนื้อบริสุทธิ์ได้อยู่ ซึ่งมันดีมากๆ ผมเดินไปหาอาหารสักพัก ผมเห็นหอคอย แต่ไม่รู้มันคอยใคร มันอาจจะคอยให้ผมไปโด้ของของมันก็ได้ อาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นสักอย่างหนึ่ง เชื่อผมดิ ผมไม่รอช้าผมสับตีนแตก เพราะความเสือกอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น เอ้ย ตกกลุ่มรัก โอ้ย รักกูเยอะเกินไปละ กูจะพิการแล้วอีกหน่อย ผมก็ได้แต่ยืนมอง ว่าผมจะขึ้นไปยังไง ทันใดนั้นผมก็คิดได้ว่า กูมีหิน ต่อไปเดี๋ยวไอ้โง่อ่ะจริงๆแล้วชีวิตจริงผมกลัวความสูงมากๆเลย แต่ว่าในเกมผมค่อนข้างที่จะชิลอยู่นะ ทันใดนั้นผมก็เห็นกล่อง ผมเก็บของเคลียร์ stack เยอะเฮ้ย เจอสมุด กางเกง และหลังจากนั้นผมก็ใส่กางเกงทันที เพราะแม่งคือของฟรี <laughs> มันมีอะไรอยู่ข้างบนอีกไหมอ่ะ ผมคิดได้ว่าผมไม่มีผ้าเช็ดตีน ผมเลยจะเอาผ้าเช็ดตีนนี้กลับไปใช้ที่บ้านผม อ่ะที่จริงมันเรียกผมไม่ใช่เหรอวะ ไม่ว่าผมจะเจอของที่กากขนาดไหน เป็นโต๊ะครับหรือเตาเผา ถ้ามันเป็นของฟรีผมเอาหมด ผมคิดได้ว่าขนแกะมันนุ่ม นิ่ม เอ้าทำไมยังเจ็บ อ๋อ ลืมไปนี่เกม Minecraft ผมกลัวที่บ้านไม่มีไฟใช้ ผมเลยจะมาขุดถ่าน เพื่อเอาไปทำทอช โดแอปเปิลก่อนละกันว่าจะไปฝากเมีย อ่ะจริงๆแล้วผมเห็นหมูไม่ได้ ผมหมั่นไส้ อืม กูจะกินหมู หมูเตะ หมูเตะ หมูกระทะนี่ผมชอบมาก แต่ชอบหมูสะเต๊ะมากกว่านะครับเพราะมันหวานดี ไม่มีอะไรหวานนอกจากปากผมละ ลองมาดูดปากผมเอ้ยไม่ใช่ผมบอกเลยนะผมเล่นมุกแบบนี้นะผมเสี่ยงบาทาภรรยาผมมากจะเป็นกระไรไหมถ้าเกิดว่าให้กำลังใจโดยการกดไลค์ให้ผมสักหนึ่งทีหมายถึงไลค์เหรออ๋อเปล่าบาทาเข้าที่หน้า <laughs> จะว่าไปผมเป็นคนชอบถ้ำมองแต่ไม่มองถ้ำถ้าจะมองถ้ำไม่เห็นก็ต้องปักท็อตเฮ้ยเจอเหล็กโอ้โหดีใจยิ่งกว่าเจอเพชรเพราะผมไม่เคยเจอเพชรเลยทันใดนั้นผมก็ เห็น spawn ซอมบี้ ทำผม stun ไปหลายวี่เลยผมไม่รอช้าผมรีบเอาเหล็กที่ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งขุดไปเมื่อสักครู่คู่นี้เนี่ยมาเผาเผาเผาเลยนี่ซอมอ๋อซอมบี้ธรรมดา <laughs> นึกว่าซอมบี้ติดเชื้อบัดโถนี่จ้วงเขาให้ อืมอืม บัดโถเอ้ยซอมบี้ธรรมดาผมไม่กลัวหรอกผมกลัวพวกปรสิตมากกว่าผมลงมาลึกกว่าเดิมแล้วผมก็เจอดอกไม้ ผมว่าจะเก็บไปให้เมียแต่เจอ creeper บักคูม ระเบิดเฉย ดอกไม้ผมหายทันที ผมรู้สึกเศร้ามาก พอกลับขึ้นมาจากถ้ำเฮ้ยผมเจอดอกไม้ว่ะเฮ้ยก็เลยแอคไปหนึ่งทีกะจะไปให้เมียสองคนแต่มันมีดอกเดียวผมก็เลยจะแบ่งให้คนละดอกมันจะแบ่งให้คนละดอกได้ไงในเมื่อมันมีดอกเดียว เฮ้ยตัวห่าอะไรวะเนี่ย มันผึ้งหรือมันอะไรเนี่ยผมตกใจมาก ผมว่าจะไปสู้แต่ว่าร่างกายผมไม่ไหวติง ผมเลยจะวิ่งแล้วมาเจอโอ้โห ซอมบี้ปรสิตโอ้โหตีแรงมากผมรีบวิ่งครับสี่คูณร้อยคือจังหวะนั้นผมกลัวมากๆแล้วผมวิ่งวิ่งแลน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 หล่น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 เข้าไปในรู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 เยิบเยิบเยิบอยู่แล้วทีนี้ผมเห็นมันโผล่มาผมเอาเอาไม้อัดอัดอัดหน้ามันอีกทีนึงผมกำลังจะตายแล้วครับเลือดเหลือหนึ่งผมปิดทัน ผมปักท็อตและตั้งสติรอเลือด cooldown ผมแอบมองคล้ายๆตาแมวแต่นี่มันใหญ่กว่าตาแมวผมเห็นพวกปรสิตเพียบเลยมันตัวเชี่ยเลยวะเนี่ยกูก็เพิ่งบอกว่าปรสิตเมื่อกี้เสียง gameplay ผมนะครับผมไม่รอช้าผมรีบอุดรูเลยผมกินศพวัวที่ผมเพิ่งไปย่างมาเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าผมจะออกทางตรงเทคนิคนี้คนที่หลงถ้ำจะรู้ดีว่ามันรอดแต่บางทีก็อาจจะเจอลาวาแต่วันนี้ผมโชคดีผมเจอแค่ทรายก้อนเดียวในระหว่างทางที่ผมกำลังกลับบ้านผมเจอหมูติดเชื้อเจอวัวติดเชื้อผมเลยจ้วงแม่งเข้าให้เพราะผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วเมื่อกี้ใครเข้า Discord กูวะผมไม่สนใจว่าใครจะเข้ามาแต่ว่าผมจะฆ่ามัน เอ้ย แม่งไม่ไหวละผมต้องหนีแล้วแหละมากันเป็นแก๊งอนุบาลเด็กโข่งเลยทันใดนั้นผมก็จ้วงเข้าให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าทีนี้มันมีปรสิตมาแจมด้วย <laughs> ผมไม่รอใช้ผมวิ่งหนีอย่างเดียวโอ้โหแม่งกระโดดได้ด้วยนี่มึงเป็นผีกองกอยปะเนี่ยโอ้โหแต่จังหวะที่เผลอผมจ้วงหน้าเข้าให้ มันตายง่ายมากพอผมกลับมาถึงบ้านผมรู้สึกว้าวมากๆที่ภรรยาผมสองคนช่วยกันสร้างบ้านให้ผมเพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากพวกปรสิตผมเลยคิดว่าคืนนี้ผมจะตบรางวัลให้อย่างงามเลยทั้งน้องแพนกินกับน้อง อีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะลืมอ๋อนาว ผมลองสำรวจรอบๆบ้านดูแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยมากๆเลยถ้าน้องรักพี่จริงน้องต้องกลืนหมายถึงกลืนน้ำลายเพราะพี่ก็กลืนเหมือนกัน โอ้โหระบบไฮเทคจัดๆว่าแต่ปุ่มมันอยู่ข้างนอกแล้วมันจะออกยังไงผมรู้สึกชื่นใจมากๆเมื่อผมกลับบ้านมาแล้วเห็นผู้หญิงของผมกำลังมีความสุขกับการแต่งบ้านสองคนพี่กลับมาแล้วโอ้ยเมื่อกี้นะเจอซอมบี้เยอะเลยอ่ะอย่าออกไปข้างนอกนะรู้เปล่านาว
อาจจะไม่ออกละกัน
เออฮันกินทำอะไร
อืมกำลังคิดจะตกแต่งตรงนี้น่ะนายคงน่าจะเหนื่อยแย่นะเอามะพร้าวไปกินก่อนไหม
ขอบใจมากครับ
กินให้อร่อยนะจ๊ะ
เมื่อผมชำเลืองตาออกไปมองนอกหน้าต่างผมเจอปรสิตสู้กับ skeleton มันเป็น monster เหมือนกันมันสู้กันทำไมผมงงมาก จังหวะนี้ Enderman หนีปรสิต คุณว่ามันปกติไหมครับผมเลยชะเง้อออกไปมองนอกบ้านว้ายตาตาเถนตะลือตกบ้านปรสิตเยอะมวกแพนกินมีทางขึ้นไหม
ทางขึ้นเหรอทางขึ้นอะไรล่ะ
ทางขึ้นข้างบ้านเอ้ยข้างบนบ้าน
อืมข้างบนบ้านเหรอ
มีไหม
อ่าจริงมันคืออย่างนี้นะใช่
โอเค
โอ้โห น่ากลัว
ทำไมเสียงน่ากลัวมันคุ้นๆวะเหมือนไปเจอที่เว็บไหนขอธนูหน่อย
ก่อนไปต่อสู้เรามีของจะให้น่ะนาย
อะไรอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับผมเป็นจำพวกที่ขี้ขลาดตาขาวนะครับก็เลยดักฟาร์มแม่งบนหลังคานี่เลยมันจะได้มาหาเราไม่ได้ไง genius ผมก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่งอยู่ๆ แม่งมีตัวบินได้ด้วยโอ้โหปรสิต มึงขึ้นมาบนหลังคาแล้วทำไงครับโดดสิครับรออะไรเอาเฮ้ยแล้วติดอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยออกก็ไม่ได้ใครแม่งพาชีวิตอยู่นอกบ้านวะดีนะผมเข้าทัน แปลกไหมแม่งเข้าบ้านมาไม่ได้ แล้วเสียงแม่งหวยหวนเหมือนเปรตขอส่วนบุญน่ะผมโคตรจะกลัวเลยเอาจริงคือแบบถ้าเล่นตอนกลางคืนนี่คือแบบโอ้โหธนูนางจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยแม่งจะพังบ้านเข้ามาแล้ว ผมว่าอีกสักพักบ้านต้องพังแน่ๆเลยผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว มีระเบิดไหมขอระเบิด
นาวมีไหม
นาว
ไม่ได้เตรียมไว้เลยอ่ะ
สงสัยต้องมุดกระเป๋าดูแล้วล่ะ
หลังจากนั้นนางก็งัด ที เอ็น ที ออกจากกระเป๋าอย่างกับโดเรมอนฮันกินขอไฟแช็กหน่อยมีไหม
เออไฟแช็กเหรอมีสิสักครู่นะหาก่อนอ่ะเจอแล้ว
เร็วๆแล้วลงมา
ไหน
ลงมาลงมาเร็วๆลงไปในหลุมนี้
นี่ไฟแช็ก งั้นฉัน ลงไปก่อนนะ
ผมไม่รอช้าผมจุดระเบิดทันทีเลยหวังบึ้มบ้านหลังเนี้ยเอาให้กระจุยกระจายบักคู่ ผมว่าปรสิตไม่น่าเหลือมิดจิลี โอเคเรารอดละเราจะอยู่ที่นี่กันอีกสักพักหนึ่งนะโอเคไหมสองคน
โอเคเลย
โอเคเลยนาวมีของกินไหมอะ
หลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปสองชั่วโมง
อ่าพอมีอยู่นะ
<laughs>